สวัสดี ค่ะทุกคน
You're gonna get wet.
กำลังจะไปบอสตัน อยู่ที่สถานีนี้ เวลส์มีน
Technology to me a little bit.
กล้องใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่เวลสเตชันนะ กำลังจะไปนอร์ทบอสตัน ต้องขึ้นรถไฟที่นี่ รถไฟมาแปดโมงครึ่ง เบฟ วันนี้วันเกิดแล้วด้วย ไปบอสตัน with ทาเกอร์นะคะ What we What we gonna do
Babe, why you wear this shoe?
What we gonna do
Why you wear those shoes?
in Boston? What we gonna do in Boston?
I don't know. You made the. I don't. I have no clue.
<laughs> ดูเพราะว่าเราเป็นคน plan ทุกอย่าง นางเลยไม่รู้นะคะ ว่าจะไปทำอะไรบ้าง เรา plan ทุกอย่าง หาวง่วง ได้ที่นั่งแล้ว
Got lucky.
Yeah. ทุกคนได้ที่นั่งแล้วเดินหามาสามตู้ เพราะว่าคนเยอะมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะคะทุกคน สองชั่วโมง บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้วันเกิดเรานะคะ เราก็เลยจะไปบอสตันกัน ไปกินข้าว ไปกินอะไรที่เราไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่าที่รัฐที่เราอยู่มันไม่มี แล้วก็จะไปช้อปปิ้งด้วย ไปช้อปปิ้งของที่เราอยากได้กันนะคะ นางซื้อของขวัญให้เราด้วยนะ รอดูว่านางซื้ออะไรให้ทุกคน ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย ครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วจ้า คนนี้ก็ฟังเพลงกินลมชมวิว น่าเศร้า รอดูคอนเทนต์ได้เลย ตอนนี้ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะทุกคน ในระหว่างนั่งรถไฟเราก็ไลฟ์สดไปด้วย ตอนนี้คนดูสองล้าน โอ้ ง่วง ง่วงนอน หาวซะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟนะคะ เก้าโมงยี่สิบแปด จะถึงนู่น จะถึงปลายทางนะคะ สิบโมงครึ่ง ก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ก็คือเบื่อมากเพราะว่าไม่มีอะไรทำ <laughs> ต่างคนต่างแบบฟังเพลงอยู่ในโหมดของตัวเองนะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ไปละ ไปจริงละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึงบอสตันเลย โอเคไหม บ๊ายบาย ง่วงนอนฝุดๆ จะถึงแล้วนะทุกคน ง่วงมาก สองชั่วโมงรถไฟ ที่หาวตลอดทางจะนอนไม่หลับ คนนี้หลับไปนิดนึง ได้กลิ่นความเจริญเข้ามาแล้วทุกคน หลังจากที่อยู่บ้านนอกมานาน
Some of them expire. It's real weird.
ถึงแล้วจ้าบอสตันที่ใฝ่ฝัน Wanna eat burger, right?
It's a city system.
ทุกคนสิ่งแรกที่จะทำก็คือจะไปซื้อสร้อยนะจ๊ะ ซื้อสร้อยของหลุยส์วิตตงนะคะ คนนี้จะซื้อให้ เย้ๆเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันนะคะ I think it's over there ten maybe I don't know. Just เดินมั่วๆซั่วๆไปก่อน ตอนนี้หลงทาง
What time is it? ten thirty? Right?
It almost eleven o'clock. ว้าว ความเจริญ อันนี้คืออันนี้คือสถานีรถไฟ คิดถึงบ้านนอกแล้ว มาที่นี่แป๊บเดียว คือซื้อตั๋วนะคะ ซื้อแค่ one way
Credit or debit?
เครดิต confirm โอเคทุกคน ดึดึง ticket ก็จะร่วงลงมาข้างล่าง หยิบ โอเค Open แล้วจ้า พาบ้านนอกเข้ากรุง ก็เดินมาเช็คตรงนี้ก็ได้นะ เพื่อความมั่นใจ เป็นปะ มีให้ดู
We going on?
No, not this one.
Oh, down?
Yeah, down. ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่ นะคะ
Thought we wanted to go on the commuter rail.
Um, but they'll most likely end up having the maximum bill. The way the program works, that's the program that they're all the half the year, fifty percent of the year, you'll use half the amount across whatever number of classes you have to go. Um, and you use fifty percent of your lifetime to do a lot of E E courses and real side hustle, side hustle places. Like you're so like thirty dollars per class, and you're getting access to
This is Back Bay.
Go up?
The destination of this train is Forest Hills.
Just keep this one.
Yeah, yeah, we can throw it away.
Okay.
They don't. We don't have to use it.
ตอนออกก็ออกได้เลยนะทุกคนไม่ต้องแท็บ นี่ Korea I don't know how to say. เย้ เจอโลกใหม่อีกแล้ว รอไฟแดงนะทุกคน รอไฟให้คนข้ามถึงจะข้ามได้ โอ้แคนข้ามได้แล้ว What is what is where is it?
Hmm?
Co
Copley Place?
Curry
Yeah.
โอเค ทุกคนเรามาซื้อของที่นี่นะ จะไปซื้อสร้อยของขวัญวันเกิด Thank you.
Thank you.
เปิดประตูให้ คนสวยอย่างเรา Thank you.
Thank you.
คนสวยอย่างเราอะบอกหรอกเขาแค่มีน้ำใจ โอเค ขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว มี Dior ตอนแรกว่าจะซื้อสร้อยที่นี่ แต่เปลี่ยนใจ อันนี้คือสแกน to rent a charger ก็คือถ้าแบตหมดก็คือมาเช่าตรงนี้ได้นะทุกคน สองดอลต่อ ต่อสามสิบนาที ที่นี่ก็จะมีแบบว่าช็อปแบรนด์เนม ช็อปแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย เราก็จะมาเข้าอันนี้นะคะ ไปซื้อสร้อย ทุกคนจะบอกว่า เมืองกับรัฐที่เราอยู่อ่ะ มันไม่มี ไม่มีนะอะไรแบบเนี้ย Dior Balmain หลุย ต้องมาที่นี่เท่านั้น ฉันก็เลยต้องมาซื้อที่นี่ไง กล้องหมุนเก่งมาก เราจะไปตามหาสิ่งนี้กันนะคะ อยากได้มาก สวยมาก สวยเวอร์
Um, let me add you to our.
รองเท้า อยากได้เลย ขอบคุณนะที่ซื้อให้ Thank you.
That was the right choice for.
Thank you for the gift. คนซื้อของขวัญให้
Hold your hand.
โอเค มันจะใส่ได้ยัง ไม่เมา Thank you โอเคทุกคนนี่คือสร้อยของขวัญวันเกิดที่สุดที่เราฉันซื้อให้นะ คะ
It looked messed up here.
โอเค
It looked broken here.
Really?
Oh no.
Thank you. มื้อนี้เราจะกินเบอร์เกอร์กันก่อนนะคะ ชื่อ Tasty Burger and เราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อแล้วเราก็จะไปกินชาบูกันตอนเย็นนะทุกคน สั่งตรงนี้ได้นะทุกคน ตรงไหนดี ทักเกอร์ไปแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็กินแต่แฮมเบอร์เกอร์ตลอดไปอืม อันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือสวยมากทุกคน ไม่รู้เรียกว่าตรงไหน แต่มันเป็นวิวที่แบบสวยเวอร์ So beautiful. โอ้ยลุงลังพลุงพลังอลุงอลังมากทุกคน ของเยอะ
Don't wanna. I don't know, it's so boring. I like that little red thing.
โอเค ให้เห็นข้างหน้าก็พอ โคตรใหญ่เลย โอเคทุกคนเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เข้าไปเด้อ ใหญ่มาก แล้วคนก็เยอะด้วย เป็นห้องสมุดนะคะ ของบอสตัน ไม่รู้ว่าใช่ที่คนชอบเข้าไปถ่ายคอนเทนต์ อ๋อ น่าจะคนละที่ อันนี้น่าจะแบบว่า อันนี้แบบดูใหม่มากอะ ดอกไม้สวยเวอร์ You should to bring Dodger นะ
Here? Yeah, he gonna he gonna
Yeah, and then Dodger walk with you ไง ไป walk กันเลย
he gonna he gonna poop everything pee
<laughs> I know.
like he gonna every two seconds gonna pee on something or something. His new smell.
ชมดอกไม้
<clears throat> Actually, I think this is dispensary by Walgreens they are.
Yeah.
This one's expensive though.
What about expensive?
What the heck is that dispensary? This one.
Or expensive?
Yeah, I think it's expensive.
เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย แค่ต้นไม้สวยก็ถ่าย <laughs> โอ้ babe, it's over there.
What?
Think I wanna go. Oh, cross the road over here, over there.
My thing this way.
อันนี้คือเรือนำเที่ยว วิ่งบนถนนได้ด้วย I think they in the eight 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 number number eight eight hundred eighty eight.
Sure.
<coughs> Yep. เทสลาทุกคน ไม่เข้านะคะ เพราะว่าแฟนเราไม่ชอบรถไฟฟ้า <laughs> ชีวิตกู เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายให้ดูบรรยากาศนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบอสตันอะเข้าประตูหมุนเรียบร้อย หมุนหมุนหมุนขึ้นนี่ โอเคบันไดเลื่อนอีกครั้ง อืม เดินหาช็อป Prada นะทุกคน ซึ่งยังไม่เจอ So you loving the dog?
Yeah.
The dog like so small.
It looked like a rat.
หมา
<laughs>
หมาตัวน้อยมากทุกคน อยู่ไหนวะ เบบโอเคทุกคน สรุป ไม่ได้ไปนะ Prada ไม่เจอ หาไม่เจอ ก็เลยไม่ไป ไม่รู้มีหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาช็อปเสื้อผ้าแทนค่ะ มา ที เจ Maxx ตอนนี้มา ที เจ Maxx นะคะทุกคน ต้อนรับวันฮาโลวีน คนนี้ก็เดินตามเกาะแกะเกาะแกะ ดือ นี่คือของวันฮาโลวีน
I don't
คน ที เจ Maxx ก็จะถูกมาก อันนี้ของทอมมี่ใช่ปะ ตัวละหกสิบเหรียญเอง ดูดิ ดูดิ อยากได้เลย อ่ะ นี่ Calvin Klein ถูกมาก ต้องได้สักตัวแล้วแหละ มี Michael Kors ด้วย ตัวละหกสิบเหรียญ เยอะมากนะคะทุกคน ของที่นี่เยอะมาก
Do you wanna go? If you wanna go across the road there or run across up there? There's no crosswalk up there. It's right there, that red building.
พอเทียดิ
Yeah, I was trying to tell you.
กำลังจะไปหาอะไรดื่มนะทุกคน เมื่อยเท้ามาก เดินอย่างเดียวเลย Let's go.
That's a big tour.
เข้ามาเป็นทัวร์ว่ะ เออ คน รองเท้าฉันเจ็บเท้ามาก ต้องใส่ผ้าใบนะ ถ้ามาเดินในเมืองคือต้องใส่ผ้าใบนะ แต่อันนี้แบบติดแกมไง
Adam, Adam, Adam brought us there.
อยากติดแกมไงทุกคน ปวดเท้ามาก
Right?
ตอนนี้นะคะ มาที่ถึงบาร์แล้ว โอเค เข้าไป
Same thing with what, for example, we have the team with after, and over time, the series is doing more and more
Um, I'm just gonna get a Coors, or yeah, I'll get a Coors, Coors Light, and I think you'd probably like the same, babe, honestly. We could probably just get two of those.
Two Coors, you got it.
Yeah.
ยมมากทุกคนเหนื่อย หน้าเยิ้มเมือก <laughs> เหนื่อยมาก เดินแบบเยอะมาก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 อะยมแล้วเนี่ย คือรถไฟกลับรอบห้าทุ่มอะทุกคนห้าทุ่มครึ่งอะถึงบ้านตีหนึ่งอะ Oh my god ไปละเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีก เหนื่อย โอเคทุกคนดื่มเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่อนะคะทุกคน พอช้อปปิ้งเสร็จก็จะไปอควาเรียม ไปดูกัน เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน This way.
Can I have my glasses?
คาเซ็ต
Yeah, I need my glasses.
โอเค
It's too bright.
เผื่อใครอยากเรียนที่นี่ Can walk right now. ตาดาไปแล้วหนึ่งอื้อหือ smell
The guy on the skateboard.
ใบใบเขียวเขียวอบอวน ไปหมด สุดหล่อไปไหนจ๊ะ คนคือวันนี้แบบ ไม่ได้ไปที่ที่แบบ popular หรือที่ที่ที่ควรไปในบอสตันเลยนะ คือมาช้อปปิ้งโดยเฉพาะ เข้าใจปะมาช้อปปิ้งกับมากิน เพราะว่าที่รัฐที่เราอยู่มันไม่มีอะไรแบบนี้ไง มันไม่มีให้ช็อปอ่ะ เออ ก็เลยแบบ มาช็อปที่นี่แหละ หมาน่ารักเวอร์ดึงอ้าวไปแล้ว <laughs> Not too late too late จ้าจะหันไปหาหมาแต่หมาเดินไปแล้ว โอเค ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ว่า <laughs> อุ๊ย อะไรนะ ว่าไม่ได้มาที่ฮอตฮิตนะ เออ แค่มากินกับมาช้อปปิ้ง นี่เห็นสร้อยคอไหมแฟนซื้อให้วันเกิด นั่นแหละ ไปละ เดี๋ยวไปอควาเรียมแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู บ๊ายบาย Oh my god คนเยอะมาก Yeah.
โอเคทุกคนกำลังจะไปอควาเรียมนะคะ โดยรถไฟค่ะ รถไฟหน้ากำลังจะมาละ ได้ skill การนั่งรถไฟมาจาก ซิดนีย์ออสเตรเลียเลย บอกตรงๆ ไม่หลงไม่ไม่หลงเลยอะ เด็กน้อยไปอควาเรียมนะคะ วันนี้ไปดูปลาดูสัตว์น้ำ
I tell you about when we were at Cheesecake House.
รถไฟมายังนะ
So we did the one thing, but also like um
โอ้ยยังไม่มา
do you guys ever see the